ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่สถิตลงมาท่ามกลางเราทั้งหลาย ที่จะลงมาสัมผัสเรา เจิมเราด้วยไฟแห่งพระวิญญาณของพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณแห่งความรัก โอ้พระบิดาเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ขึ้นไปท่ามกลางเราทั้งหลายทุกคนที่นี่ ฮาเลลูยา
อาเมน
โอ้ ฮาเลลูยา เจิมเราด้วยไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ เจิมเราด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เจ้า ฮาเลลูยา โอ้ เจิมเราพระเจ้า เมื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ่งสุดใจ เชื่อพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ เพื่อนมัสการพระเจ้า เพื่อนมัสการพระเจ้าด้วยสิ่งสุดใจ เชื่อพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในใจ ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางพวกเราที่นี่ ให้ชีวิตเต็มด้วยการอัศจรรย์ ให้เต็มล้นด้วยไฟพระวิญญาณ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเราพระวิญญาณ เจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ โปรดเจิมเราพระวิญญาณของพระเจ้า เจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ โปรดเจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระ
มีเสรีภาพในการอธิษฐานกับพระเจ้า ฮาเลลูยา โปรดเจิมเรา
เจิมเรา เจิมใจเรา ด้วยฤทธ นุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ เจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ เจิมเรา เจิมใจเรา อานุภาพยิ่งใหญ่ของพระองค์ เจิมเรา เจิมใจเรา ให้เต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้า เราขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ทรงเคลื่อนไหวท่ามกลางเราทั้งหลาย สัมผัสหัวใจเรา เล้าโลมจิตใจของเรา และในเวลาต่อไปนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำเราต่อไปในการที่จะได้รับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ ขอพระเจ้าได้รับเกียรติแต่เพียงผู้เดียว เรายกพระนามของพระองค์ สรรเสริญพระองค์ด้วยการโห่ร้องถวายแก่พระเจ้า อาเมน ฮาเลลูยา ให้เราถวายแก่พระเจ้า ยกมือโห่ร้องถวายแก่พระเจ้า อาเมน ฮาเลลูยา อาเมน
เดี๋ยวอาจารย์สมเกียรตินั่งตรงนี้ครับ
อาจารย์จะนั่งตรงนี้ เดี๋ยวผมเอาไปให้อันนี้ไว้ให้อาจารย์ครับ อาจารย์นั่งก็ได้ครับ หรือว่าอาจารย์หันหน้าไปทาง